ครับผมเดี๋ยวมาดูมีดสั้นอีกคลิปหนึ่งนะครับนะทีนี้จะเป็นการจำลองการฝึกนะครับนะที่ผมใช้ประจำก็คือ ให้คู่ต่อสู้จู่โจมมาที่ทางไหนก็ได้นะครับนะแต่เร็วนิดนึงนะแล้ว พยายามให้จานบตอบสนองคัดคืนเนี่ยก็ได้ นะครับนะฝึกเพื่อให้เกิดทักษะนะครับนะการตอบรับนะการแก้ไขสถานการณ์ว่า เราได้ไหมนะครับนะเป็นการฝึกนะครับนะโอเคเราดู อ่ะโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ห้า ไป อืม อ่าโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับนะฝึก กำหนดอ่าไม่กำหนดทิศทางการจู่โจมนะ แล้วให้เขาพยายามลองขัดขืนบ้างนะครับนะฝึกฝึกให้เกิดทักษะนะครับนะโอเคมันก็จะให้ผลดีนะครับนะ กับการฝึกเพื่อจำลองสถานการณ์จริงๆแต่มันก็ยังไม่เต็มร้อยนะเพราะเรื่องระยะ แรงความต่อเนื่องนะครับก็ค่อยๆฝึกไปทีละสเต็ปครับนะอันนี้ผมยกตัวอย่างการฝึกของสำหรับผมเองครับนะก็ฝึกประมาณนี้ เพราะอย่างที่บอกครับบางทีเราไม่รู้ว่าเขา มาทางไหน แล้วบางทีเขาอาจจะมาเร็วอ่ะ นะเร็ว อาจจะมาเร็วนะครับแต่อาจจะมีการต่อต้าน เนี่ยขัดขืน เราต้องรีบเลยแก้ไขสถานการณ์นะครับนะโดยใช้เทคนิคที่เรียนมานะมันจะวัดละว่าเรา เข้าใจมากแค่ไหน โอเคครับเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ